สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องฟ้าใสลำเพลินโชว์ Official ค่ะ มื้อนี้หนูก็มาฮอดงานแล้วเด้อค่ะ อยู่หลังฮ้าน ตอนนี้กำลังไปหาแนวกินค่ะ เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง เห็นตลาดอยู่ข้างหน้า แต่ว่าหนูเคยสระผมร้านนี้ แต่ว่าหนูจะไปกวนเขาก่อน เอ้ย แม่ถ่ายคลิปยังบ่ทันหลายจักเทื่อ เบิ่งมื้อนี้ละใส่ชุดน่ารักว่ะ เป็นเดรส แต่ว่าก็ใส่กางเกงข้างใน
แอดมินใหม่เนาะ มือกล้องใหม่อะ ย่างบ่ทันแล้ว เอาตามน้องฟ้าไปเด้อค่ะ ว่าจะได้กิน <laughs> ข้าวกับหยังเนาะค่ะ เลาะตลาดมารวยค่ะ
แม่จะกินยัง
อะ
แม่กินยัง
จักแล้วแต่ ย่างมาก่อนลูก ตำเอาละลูก ย่างมาทางนี้มากินก่อน
ไม่ใช่บิด เขาเรียกว่าลืม ไม่มีใครทวงหรอก
ทวงแล้วค่ะเมื่อวานอ่ะ เอาค่ะ
ไม่ได้อ่าน
ฟ้าไม่อยากกิน ฟ้า ซื้อป่นซื้อกับข้าวนี่บ่เพิ่น มีของมาป่นอิหยัง
สอนไม่สวยโป้งไหนนะคะ
เอาบ่ เอามานี่นะ
มากินน้ำ
กินป่นบ่นี่พวกป่นพวกสุก
ปนเจียวนะคะซุป
เพื่อกินแต่แนวอื่นเลย
เลยครับ
อันนี้ป่นปลาหยังคะเนี่ย
ใช้ป่นปลาทูปลาร้าแบบว่าใส่แมงดา อันนี้ซุปมันบักมี่ซุปเห็ดซุปบักเขือ ลาบปลาดุก เจียวปลาร้าเจียวปลาแดก
อาหารอีสานบ้านเฮาก็มีค่ะ ข้าวร้อนๆเลย
ซุปเห็ด เห็ดไอ้เฟื่องเฟี้ยงบ่ เฟี้ยง
แล้วก็แกงน้ำได้ค่ะนี่แกงใส่ผักหวานแกงเห็ดเฟี้ยงใส่ผักหวาน
นี่นะคะ
แบบได้หมอเลยจ้ะ
อาหารบ้านเฮาก็มีนะคะ
นี่ลาบปลาดุกบ่ค่ะ
นี่อันนี้ไอ้ลาบปลาดุกที่มันโดดนะแม่
อันนี้ลาบ
ไหนอันนี้ป่นปลาดุกนี่ ลาบปลาดุกมันจะเป็นที่แม่เนี่ยเห็นนะไม่ลูกโดดนี่เตียนนี่ลาบปลาดุก
เอาปลาดุกเนี่ยเอาปลาทูเนี่ย ปลาทูบ่
แม่น
นี่ปลาดุกกับปลาทู
แม่อยากกินซุปบักมี่
อยากซุปบักมี่
แม่
ซุปบักมี่กับมี่จ้า ซุปเห็ดอันนั้นซุปเห็ดซุปบักเขือซุปบักมี่
เอาเลย
ซุปบักมี่แก
เอาแกงน้ำบ่
นะคะก็ได้อาหารอีสานแล้ว
ห่อนกับมี่ได้จ้า
แม่ฝากคลิปให้เราแน่
คลิปนี้ก็ซ้ำนี่นะคะฟ้าน้องฟ้ามาหากินอาหารอีสานอีสานค่ะ ค่ะ
อันนี้เขียนละ